สวัสดี วันนี้ก็คงจะต้อง มาพูดถึงเรื่องสติ เพราะว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ยก สูตรหนึ่งเรียกว่ามหาสติปัฏฐาน ไม่ได้ใช้คำว่าสติปัฏฐานแต่ว่าใช้มหาสติปัฏฐาน คำว่าสตินั้น แปลว่าความระลึกได้ ความระลึกได้นั้น เป็นสิ่งที่ทุกคน จะต้องมีประจำตัว ถ้าขาดสติเมื่อไรเขาก็เรียกว่าหลงลืม ถ้ายังมีสติอยู่ก็เรียกว่า เรายังเป็นคนสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นคนที่ขาดสติ แล้วก็ทำของหาย บางทีก็ พูดไปพูดมาก็หลงหน้าลืมหลัง อย่างนี้เขาเรียกว่าขาดสติ เพราะฉะนั้น สติจึงมีความสำคัญต่อมนุษย์ เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็จำเป็นที่จะต้องรู้จัก หาวิธีพัฒนาสติของเรา ให้คงอยู่ แม้อายุจะมากก็ให้คงอยู่ ทำอย่างไร จึงจะสามารถ ทำสตินี้ให้เข้มแข็งได้ท่านทั้งหลาย ก็คงไม่พ้นจากคำที่ว่าต้องมีสมาธิแล้วถึงจะมีสติต่อไป ทีนี้ถ้าขาดสมาธิไม่รู้ว่าจะเอาสติตรงไหน แต่เมื่อมีสมาธิ สติก็เริ่มเป็นตัวตนขึ้นมา อย่างนี้ เพราะฉะนั้น การที่จะพัฒนาสติก็จะต้องพัฒนาสมาธิ เมื่อเราพัฒนาสมาธิ มันก็เรียกว่าเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดรวมอันยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุดังกล่าว เมื่อพระพุทธองค์ ได้ทรมานกายอยู่ในครั้งแรกๆแล้วก็ไม่ได้สำเร็จ นั่นก็หมายความว่า สติไม่บริบูรณ์ไม่สมบูรณ์ พอเมื่อพระองค์ มานั่งสมาธิภายใต้ต้นโพธิอัสสพฤกษ์ แล้วพระองค์ก็เริ่ม มหาสติปัฏฐาน ขึ้นมาในจิตของพระองค์นั่น เมื่อมหาสติปัฏฐานเกิดขึ้น ความสว่างไสวต่างๆก็เกิดขึ้น ความสว่างไสวต่างๆนั้นก็คือดวงปัญญา เพราะฉะนั้น สมาธิจึงมีหน้าที่ผลิตพลังจิต พระพุทธองค์เมื่อประทับนั่งอยู่ภายใต้ต้นโพธิอัสสพฤกษ์ เมื่อพระอาทิตย์ยังไม่ทันอัสดงคต คือหมายความว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตก พระองค์ก็ชนะมารแล้ว ไม่ใช่ชนะมารอย่างเดียว ยังชนะเสนามารอีกด้วย ที่พระองค์ได้ทรงต่อสู้กับพญามารนั้น เขาได้เขียนเป็นรูปร่าง โอ้ยทั้งยักษ์ทั้งมารหน้าเขียวหน้าแดง มีทั้งหอกทั้งดาบสารพัด นี่เรียกว่าพญามารที่เข้ารุมล้อม เมื่อเข้ารุมล้อมพระองค์แล้ว พระองค์ก็มี เขาก็เขียนไว้ว่ามีนางธรณี อยู่ที่ใต้บัลลังก์ของพระพุทธเจ้า นางธรณีก็รีดมวยผม ไล่พวกมารต่างๆไล่ยังไงก็ไม่ไปไล่ยังไงก็ไม่ไป นางธรณีจึงรีดน้ำออกมา เป็นมหาสมุทรเลย มารก็ ตายเรียบหมายความว่าหนีเกลี้ยงไม่ต้องหนีแต่มันก็ เรียกว่าสูญสิ้นละ ว่างั้น ท่านทั้งหลาย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นปุคลาธิฐาน คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีทั้งปุคลาธิฐานและธรรมาธิฐาน ถ้าหากว่าจะคิดเป็นธรรมาธิฐานมารนั้น ก็คือความนึกความคิด ความนึกความคิดความเจ็บความปวดความเมื่อยความเหนื่อยความหิวความฟุ้งซ่านต่างๆจึงเรียกว่ามาร ทีนี้ นางธรณีนั้นชื่อก็ตรงตัวแล้วว่านางธรณีก็คือแผ่นดิน แผ่น ธรณีแปลว่าแผ่นดิน จิตใจของพระองค์ในขณะนั้นมีมหาสติปัฏฐานแล้ว ก็เลยเป็นประดุจจะว่าแผ่นดิน คือนางธรณี แล้วก็รีดมวยผมน้ำก็ออกไปก็คือน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้าเต็มเปี่ยมแล้ว เพราะฉะนั้นมารจึงไม่มีเหลือหลอ เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็ตรงกับที่ว่าเมื่อทำสมาธิแล้วก็สามารถผลิตพลังจิตขึ้นมาได้ เมื่อผลิตพลังจิตขึ้นมาได้แล้วพลังจิตนี้มีพลังมหาศาล พลังอะไรอะไรมันก็แก้ความฟุ้งซ่านไม่ได้ มีแต่ว่าจะเอายาไปกินให้มันสลบ หรือว่ามียาอะไรต่างๆระงับประสาท มันก็ไปเดี๋ยวเดียว พอหมดฤทธิ์ยาแล้วมันก็ฟุ้งซ่านตามเดิม แต่ว่า ถ้าหากว่ามีพลังจิตคือหมายความว่าทำสมาธิเนี่ย มันเป็นสถานที่ผลิตพลังจิต เมื่อผลิตพลังจิตได้แล้ว พลังจิตก็เรียกว่ามีกำลังมหาศาล ก็เลยปราบพวกมารคือความฟุ้งซ่านต่างๆออกไปโดยสิ้นเชิง แล้วพลังจิตก็ผิดกระแสจิตขึ้นมา เมื่อผิดกระแสจิตขึ้นมาแล้วกระแสจิตก็กลายเป็นปัญญา เป็นปัญญาแล้ว ก็เรียกว่ามีสติ เพราะฉะนั้นท่านถึงให้ชื่อว่า สติธรรมดา จากสติธรรมดาก็เป็นสติปัฏฐาน จากสติปัฏฐานก็เป็นสติพละ จากสติพละก็เป็นสติอินทรีย์ จากสติอินทรีย์ก็เป็น สติสัมโพชฌงค์ จากสติสัมโพชฌงค์ก็ไปเป็นสติมรรคแปด แล้วก็ถึงที่สุดชำระกิเลสได้ด้วยประการทั้งปวง ก็อาศัยสติอันนี้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย สติไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้พ้นจากกิเลส หรือจะให้ถึงซึ่งพระนิพพานแต่อย่างเดียว เราธรรมดาสามัญชนทั้งหลาย เราพากันทำสมาธิ สตินี้จะรวมตัวกันเป็นกำลัง ให้สมองของเราปลอดโปร่งยิ่งขึ้น มีหนทางกำจัดพวกมารที่เข้ามาในใจของเรา ก็คือความฟุ้งซ่านความ วิตกกังวลความ สารพัดที่มันจะวิตกกังวลมันแก้ยาก เมื่อแก้ยากมันก็ ทำให้เกิดความกระสับกระส่าย เพราะฉะนั้นสติธรรมดาปกตินี่ เมื่อเราทำสมาธิ แล้วก็ผลิตพลังจิตเมื่อผลิตพลังจิตได้ในระดับหนึ่งแล้ว สตินี่ก็จะต้องรวมตัวเป็นกำลัง กลายเป็นปัญญาขึ้นมาพิจารณาเห็นความเป็นจริง แล้วก็รู้จักมีการรับผิดชอบมีเหตุมีผล อะไรต่างๆมีหูตาสว่างไม่มืด อย่างนี้คำที่ว่าหูตาสว่างไม่มืดก็ไม่ได้หมายความว่าเราตาบอดหูหนวก แต่ว่าเราตาดีหูดีแต่ว่าก็หูก็เป็นใบ้ ตาก็เหมือนบอด ก็เพราะเหตุที่ว่าถูกพยามารครอบงำนั่นเอง พยามารคือสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาพัวพันเราแนะเราอย่างนั้นแนะเราอย่างนี้มันวิเศษนักไอ้พวกมารเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อเราพัฒนาจิตมากเท่าไหร่มารมันก็พัฒนาตัวมันเองมากเท่านั้นเพื่อที่จะต่อสู้กับเรา เพราะฉะนั้นเราสามัญชนทั้งหลาย เมื่อเราอยากจะมีความปกติสุขแล้ว ท่านทั้งหลายจงพากันทำสมาธิ แล้วก็นำให้มันเกิดพลังจิต แล้วพลังจิตก็สามารถควบคุมจิตใจของเราได้ ความขัดแย้งมันจะเกิดขึ้นใหญ่โตมโหฬาร แต่พลังจิตมีอยู่แล้วก็สามารถลดความขัดแย้งเหล่านั้นได้ แล้วก็สามารถ เป็นผลดีต่อครอบครัวเป็นผลดีต่อสังคม เป็นผลดีต่อประเทศชาติเป็นผลดีต่อโลก แต่ถ้าหากว่าเรา ยังมั่วสุมแล้วก็ไม่ขจัดมารไม่หาพยายามที่จะ หาการทำสมาธิ จนกระทั่งเกิดพลังจิตแล้ว พลังจิตเหล่านี้มันก็จะขาดแคลนลงไปขาดแคลนลงไป เมื่อขาดแคลนลงไปแล้ว ความขัดแย้งไม่ต้องมากแค่หัวไม่ขีดไฟ มันก็สามารถลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเป็นสงคราม เป็นอันตรายต่อครอบครัวเป็นอันตรายต่อสังคม เป็นอันตรายต่อประเทศชาติเป็นอันตรายต่อโลกท่านทั้งหลาย เมื่อต้องการไม่ให้มันเกิดอันตราย ก็ต้องช่วยกันเผยแพร่พยายามอย่างไงที่จะให้คนทั้งหลายเข้าใจว่าสมาธินี่มันมีความจำเป็นสำหรับที่จะบำรุงสติของเรา เมื่อเราบำรุงสติของเรา ให้พอเพียงแก่ความต้องการแล้วปัญญาก็เกิดขึ้น สิ่งต่างๆมันก็ลงไปในหนทางที่ดี เราก็จะมีชีวิตปกติสุขเราก็สามารถดำเนิน ชีวิตของเราไปด้วยความสุขสวัสดี แล้วความสุขสวัสดีเหล่านี้มันก็กลายเป็นบุญกลายเป็นกุศล ติดตนตามตัวเราไปให้เราเนี่ย มีความสุขตลอดไปแล้วใครเล่ามีความอยากบ้างที่จะไปตกนรก มีใครอยากจะ ไปตกมหาอเวจีมีใครอยากไปเป็นอยากเป็นเปรตเป็นผีก็ไม่มีใครอยาก ก็มีแต่ว่ามีความคิดว่าเราจะต้องไปสู่สุคติแม้ว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์ก็บริสุทธิ์ผ่องใส หรือว่าไปเกิดเป็นเทพก็สบายขึ้นไป อย่างนี้ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความไม่ประมาทเถิดสวัสดี
สาธุ